มันยับจนไม่จะยับยังไงเราต้องเรียกศรัทธาแฟนบอลเว้ย
เราเรียกสถาน
ตีด้วยดิผมไปซื้อมา
โดนเรียกเข้าห้องดำ
ปะ
อะไรวะคืออะไรวะ
เราโดนเรียกเข้าห้องดำแล้ว
สภาคุยเลยครับ
เฮียโจ๊ก
เอ้ยมาสภากันให้หมดด้วยมา
อะไรนะครับ
ทุกคนเลย
ผมไปซื้อมาเที่ยว
สภายัง
ไม่เอาแวะที่อื่นนะมาสภาเลยตอนนี้
สภายังแหลกอะตอนนี้
ไแฟชั่นหมา
ฮะ เออน่ารัก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตะบอลเหรอ
ลบ Battlefield ก่อนเลยนะอย่างแรกเขาบอกมา
อันนี้ตะบอล
ข้อหนึ่งลบ Battlefield ทิ้ง
ไม่ใช่
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปไหนกันนะเข้า Battlefield กันทิ้งไว้ก่อนเลยนะ TS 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 พูดผิด
เขาบอกว่าลบ Battlefield ทิ้งก่อนเลยอันนี้จริงนะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของอันนี้นะของพวกเราจริงนะไม่ จับมือกันไม่หยุดเลยสงสัยอิน
ชอบ
เอาไอ้เหี้ยไปเอาไอ้เหี้ย
เล่นปืนอะชอบ
ที่มึงไม่ได้เข้าห้องดำไอเทล
อยู่ครับได้ยิน
คุณตีกับคุณบ๊อบบี้ผมขอคุยหน่อยนะครับหลังจบ
พี่ตีกำลังจะโม้อะไรให้ฟังเลยได้ยิน
อะไรนะครับได้ยิน
เดี๋ยวขอคุยหน่อยครับหลังจบคุณเนี่ย
อะไรครับคุยจบเลยครับคุยจบ
เมื่อกี้พี่ตีพูดอะไรพี่
ให้คุยจบกันก่อน
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
เมื่อกี้พูดอะไรพี่
ว่าเปล่า
ซีเรียสไหมครับนายอินซีเรียสไหมครับ
อะไรนะ
ซีเรียสไหม
ฮัลโหลครับ
ได้เตรียมใจ
ไม่ซีเรียสไม่มีไอ้นี่หมายถึงมันเกี่ยวกับระบบของตำรวจนะ
ผมรัก
จะคุยกับ
คุยกับ MKK ด้วยใช่ไหมครับ
ไม่รู้ครับไม่รู้ว่าเหลือหรือเปล่า น่าจะเอาไอทีมเอก
ไม่ผมคุยกับตีใหญ่คุณบ๊อบสองคนเท่านั้น
โอเค
พี่บ๊อบฟัวกาแน่
เขาคุยกับรุ่นใหญ่เราไปดีกว่า
สภาคุยเลยครับ
เอาไอ้กอบ
คุยจบเลยก็ได้ครับ
ไอเทล
ครับพี่
มึงเอาจริงยังเนี่ย
เอาจริงเลยครับพี่
ครับผมบอกพี่แล้วเซตเต็มที่สุดในชีวิตเราตอนนี้
กูไม่เชื่อ
ไม่ไหวพี่ก็เหมือนพี่สมัยก่อนอ่ะแพ้ทรัพยากร
ไม่ต้องรอครับคุยได้เลยครับ
โอเคสกอร์ครบแล้ว
ป่าบงมาไหนครับสภา
ฝ่ายมี
ไม่ได้ยินอ่ะ
ทั้งสองฝ่ายมีอะไรติดใจไหมคะ
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีครับ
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 โอเคไม่มีปัญหาเนาะถ้างั้นก็จ่ายสินสงครามได้เลยค่ะ
เลขอะไรครับเลขอะไร
เลข45ครับ
45ใช่ปะ
645 64
45ใช่ปะ
โอ้ไปแล้วแต่ผมต้องจ่ายให้สภาอีกใช่ป่ะครับ
ค่าอะไรวะ
ก็มันลงไปไม่มาไฟมัน
อ๋อใช่มาไฟ 5M เอามา
อะไรพี่ก๊อฟบอกไม่ต้องจ่ายค่าอะไรอะไรเป็นไร
527เอามา
เขาบอกว่าธนาคารใหม่แข่งกับ SCB
527เอามา
เลขอะไร
5M แล้วต่อแถวต่อเลย
อะไรเลขอะไรก่อนบอกก่อนเร็ว
ธนาคารคู่แข่งกำลังมาแรงเลยตอนนี้
เป็นที่อะไร
เป็นที่อะไรเนี่ย
คู่แข่งกสิกรเราเนี่ยแหละธนาคารเราเยอะหายไป
กดไม่หยุดเลย
เอา
กดไม่หยุดเลย
ไอ้มึงเป็นเอทีเอ็มแล้วตอนนี้
ไอทีมเฮียอะไร
ต่อแถวเลยครับ3,000น้ำเพนต่อแถวเลย
เอาเลยเฮียแบ็คแทนกูไปละ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับพี่ขอ
เดี๋ยวขอคุยกันเดี๋ยวมามอบอีกที
พี่ให้10 นาทีครับเดี๋ยวเจอกัน สองทุ่ม 15หน้าสภา
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับเขาจะ
แป๊บนึงแป๊บนึงพี่ก๊อฟ
พี่
นายมารถเนี่ยอย่าเพิ่งไป
คืออะไรวะ
เว้ยรวมแลนก่อนนะเว้ยรอกูแป๊บนึง
เฮ้ยเรารวมก่อนไป
ครับได้ครับได้ครับ
เฮ้ยไปเรารวมก่อนไป
เอารถมาดิรถที่มาดิก้า
ไอเดียวไอเดียว
กูเอาของหลังรถกันว่าไง
เดี๋ยวคุณคุยกับจังเทว
เออเสร็จแล้วว่าไง
ตอนเราไปที่บ้านไอเฮียเลสบอกกูว่าอะไรรู้ไหม
เออ
ผมยิงปืนหน้าบ้านอย่างชิวแล้วพี่เบิร์นนาโนไอ้เฮียเขาว่า
ไอ้เหี้ยเลสเล่นปืนเหรอเลส
ส่งปืน
ปวดหัวเลย
เอารถที่มาดิมาดิเอารถที่มาดิ
มึงไม่ได้มึงไปเล่นเหี้ยอะไรนอกบ้านอ่ะ
มารับกูหน่อย
เดี๋ยวไปเจอเทียไปเจอเลยไปเจอเทียเลยไปเจอเทียเลยคุยรวมคุยกัน
เอ้ยมารับกูหน่อยทางทำดีจี
กูเข้าแก๊งก่อนเลย
พี่บอกครับอันนี้
บำเพ็ญเสร็จแล้วบอกกู
ทำเรื่องผมออกแก๊งเลยไหมครับพี่
จะกลับกันแล้วเหรอ งอมไหมเนี่ย
ไปสายกับมัน
งอมไหมครับ
ผมจะไปสายกับมันต่อครับผมไม่ยอม
ได้เดี๋ยวเคลียร์ทุกอย่าง